เอามาพร้อมแม่นออก ขาผู้แดนหอยยืนออกเด้อ
ขาใครอ่ะ
เข้าไป
เอา
นี่คือการเซ็ตผมนะ ให้เซอร์แอนบอฟิล
ครับผม รับบทเป็นนางรำนะให้ผมเป็นนางไห่
นี่ ขี้หมองหมอนะครับเนาะ เอา
ไปหมดหนึ่งมากก่อน
นี้มี เนื้อ สุนัขพันธุ์
เอา
ร็อตไวเลอร์
ก็ว่าที่นั่น
อันนี้เป็น ก็เรียกว่ากิ้งกระปอมกา กระปอมกาให้มันขาดตรงกลางหน้าเลย
สีหนาวไม่ไหว
เราขยับมาฝั่งนี้อีก หนาวครับ
กี่องศา
ตอนนี้ก็อุณหภูมิประมาณ 15 องศาได้ครับ
ใช่เหรอ มันใช่เหรอครับ
ดูสภาพพี่บอยก่อนครับ
มั่ว
ว่าไม่ใช่15 องศานะครับผม
กี่องศา
7-8 องศาได้ครับ
โอ้โห
แต่อย่าให้มันทับไอ้ น้ำใจ
คือ เต้ยจะเป็นคนเมาข้าวใช่ไหม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เอาพี่หากับเห็นอยู่ว่าตั้ม
ตั้มหยังล่ะ
ตั้มปลาแดกโอ้ตั้มปลาทู คนปลาทูให้นั่งหญิง
คนปลาทู นี่ใส่อะไรครับ
ใส่ผงนัว
กลัวจะรอดจะรู้ความจริง กล้องเข้าไปหน้าอีกนิดนึงเอา
น้ำมันวังไกลกังวล
ซ่อมรถนะ
จริงๆแล้วผมไม่ควรจะต้องซ่อมนะครับผมควรจะเอาแค่เอาเข้าเฉยๆ ผมต้องขอความเป็นธรรมด้วยนะครับผม จากคนดูทุกคน
ที่
เดี๋ยวพี่บอมเอาไม้ออกก่อนเลยพี่ ไม้ออกก่อน
เฮ้ยไอ้หน้าบ้านนอก พี่หน้าบ้านนอกนาฬิกามึงไอ้กันดารไอ้ชนบทอะไร ถ้าคุณไทยแล้วผมจะด่าคุณด้วย